ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามช่อง NGM TV นะครับ คลิปนี้ก็ มาพบกันในเกม Warrobot นะครับ ผม ได้การ์ดมานะสายฟรีนะครับ ได้การ์ดมา การ์ด สีน้ำเงิน 2 ใบแล้วก็แดง 2 ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม ดูนะ ตามสไตล์สายฟรีนะครับ ว่าเราจะได้อาวุธ ดีๆไหม อาวุธ ปืนหุ่น จะอยู่ในการ์ดสีน้ำเงิน นะครับ ต้องมาลุ้นนะ หุ่นยนต์ตกรุ่นนะ แต่ผมก็อยากได้เจ้าเดกอนนะ ผมยังไม่มีเล่นนะ เดกอนโพเซนเดกอนนะครับ6ปืนนะ ถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf ไปแล้วนะ แม้กระทั่งเจ้าคูรีนะครับ ก็สำหรับสายฟรีนะ การได้ไอเทมใหม่ ก็เอามาใช้เล่นได้นะครับ ใช้เล่นได้ นะมันเราต้อง สะสมหุ่นนะครับ สะสมหุ่น เราว่ากันแล้วแต่เรามาเปิดการ์ดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้น อย่างละใบก่อน การ์ดน้ำเงิน1ใบ จะได้อะไร โอ้โห ชิ้นส่วน โอโคชิแพะ 2,500 นี้ไปสลับไปแดง1ใบนะครับ ใบแรก ลุ้นจะได้อะไรนะ อารามิส ปืนแม่เหล็ก ดูดเลือด เติมเลือด 1,000 เค สลับมาที่น้ำเงินนะครับ ไปสุดท้าย โอ้โห เฮอริเคนผมมี เยอะแล้วนะ ได้ไป 1,000 ชิ้นส่วน แล้วก็สุดท้ายนะครับ ขอเป็นชิ้นเป็นตัวเป็นชิ้นได้ดีกว่า ขอเป็นปืนเป็นชิ้นเป็นกระบอกเลยได้ไหม โอ้โห ได้ ปืนช็อตไฟฟ้า ชิฟาง โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดการ์ดสไตล์สายฟรีนะครับ ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มีแต่ชิ้นส่วนนะครับ มีแต่ชิ้นส่วน โอ้โหได้โอโกชิมา1ตัว เป็นตัวที่3แล้ว สรุป ได้นะ ได้ โอ้โห คุณได้รางวัลของคุณก็คือ เจ้าแพะ เจ้าแพะ เปิดการ์ดจนได้เจ้าแพะ แล้วอาวุธมีอะไรไหมไปดูก่อน อ๋อ อาวุธได้เฮอริเคนมาอีก1กระบอก ได้เฮอริเคนมาอีก1กระบอก ปึ้ง เรียบร้อยครับ เฮอริเคน โอเค ได้มาเพียบเลยนะ สรุปก็ได้เจ้าแพะมาเป็นตัวที่ เดี๋ยวผมไม่ดูกันแล้วกันว่าผมจะมีแพะกี่ตัว โอ้โห แพะมาอีกแล้ว โอ้ แพะ นี่ไงครับ สรุปว่าได้เจ้าแพะมาเป็นตัวที่3แล้ว ก็ โอ้โห นี่นะครับ แพะเรียงแถวเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนลอง ชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ